อยู่นี่อยู่นี่ต้นต้นตอเสียงอยู่ตรงนี้ อุ้ยปลาดุกปลาดุก อุ้ยปลาดุกนะครับผม โอ้โหดุก ดุกใหญ่มาก โอ้เห็นไหมพี่น้อง เออ นี่ผมปลาดุกสวยๆเลย เอาขึ้นก่อนเอาขึ้นก่อน อย่าดูดุกเบาๆเด้อครับผมโอ้ยอยู่อยู่ อุ้ยช่อนครับ นะครับผมเห็นแล้วครับปลาช่อน อืมดึง ปลาช่อนใหญ่ครับ ผมปลาช่อนนี่นี่
คำเตือน ก่อนดูคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ แล้วจะไม่พลาดคลิปต่อไป
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนที่เขาเบิ้งคลิปนี้แล้วครับผมวันนี้ออกมาหน้าครับผมน้ำมาแล้วครับข้างหลังเนาะ น้ำจากห้วยฝนตกมาแล้วครับช่วงนี้ฝนตกมาตะเวนครับผมกสิล่องออกมาใส่เบ็ดเบิ้งแล้วครับ ถือว่าหมายให้หน้าแล้วครับผม หมายให้หน้าเขากำลังงามเลยครับผมมาใส่เบ็ด น้ำมาเร็วนะครับปีนี้ก็เลยได้ใส่เบ็ดเร็วก็ไปซื้อหวกมาใส่เบิ้งครับเป็น เหยื่อที่มันดิ้นนะครับเบิ้งน้ำครับผมเดี๋ยวมันมีเพิ่น เดี๋ยวสิให้เบิ้งหม่องที่เพิ่นใส่ปลาไว้นะครับถือปลาพร้อม อยู่ในห้วย อันนี้เพิ่น มูมันใส่ผาไว้ครับผม เวลาปลาขาวใหญ่ตัวหนึ่ง ปลาขาวใหญ่ปลาขาวหน่อยนะครับมันกระโดดขึ้นมา รอให้น้ำกระโดดขึ้นมา <laughs> ให้ปลากระโดดขึ้นมาครับมันเห็นว่าตกใส่ผาเพิ่น อู้น้ำมาเว้น น้ำมาเต็มแล้วครับปีนี้ ปลากระโดดนะครับมันนี่ขึ้นมาถือผาตรงๆไว้ แล้วครับน้ำไหลนะมันน้ำ แม่น้ำ ลำน้ำเขียวนะครับ สารคาม อันนี้ก็มาใส่กับไอ้สองคนครับผม ได้เบ็ดมา คนละหอก นะครับผม ได้เบ็ดมา กับเหยื่อหวก อันนี้ก็เป็นเหยื่อหวกนะครับ โอ้บรรยากาศนะครับ น้ำมาตะเวนครับ หาโมงกว่าแต่ว่าแดดยังออกอยู่ เดี๋ยวรอเบิ่งตอนใส่เบ็ดนะครับผม สิจะถ่ายเบิ่งไหมที่ใส่มื้อนี้ ไม้ที่เราจะใส่มื้อนี้นะครับเป็น ลงมาจากห้วยนะครับผมมันจะมี มีขอบ มีนี่มีสางเก่าอยู่แถวนี้นะครับผม น้ำก็พอมีใส่อยู่ครับ นี่แหละครับผมหลังแรกใส่เลย เป็น เขาจะใส่เป็นเหยื่อหวกนะครับผมเขาจะเกาะหาง ก็หางฮวกนะครับผมเพราะให้ฮวกบ่ตายให้ให้ฮวกมันดิ้นเนาะ ใส่ไว้ ผิวน้ำหรือว่าลงไปน้ำจักหน่อยก็ได้ครับแล้วแต่ สไตล์ไผสไตล์มันนะครับเป็นเหยื่อฮวก ประมาณนี้นะครับผม ให้มันบ่ตายมันติ่งได้ ให้มันลอยน้ำได้ครับ เนี่ยครับที่ใส่ลงไปน้ำอุ้มนี่นะครับมันนี่เป็นที่ต่ำๆนะครับน้ำจะมาร่วมกันแถวนี้ ส่วนขึ้นมาหันก็เขินจักนิดนึงนะครับผม ตามน้ำมันนี้ไป ฝั่งนี้น้ำน้อยหน่อยครับ <laughs> น้ำไหลลงมาทางต่ำ ยังบ่ทันได้มีน้ำ นี่นะครับก็จะใส่ แถวนี้นะครับ อ้อมขึ้นไปทางเทิง อ้อมลงมาหนองเก่านะครับผม ดวงอาทิตย์ก็อยู่สูงอยู่ครับแต่ว่าช่วงนี้ห้าโมงครึ่งถึงหกโมงเลยนะครับนี่ ออกมาทางพูนนะ โอเคครับผม ไฮนี่นะครับผมหมายสวยนะครับน้ำ ท่วมออกจากหนองนะครับผม ไหลให้เป็นไฮหน้านะครับ ไหลน้ำไฮหน้า ทางนี้นะครับผมหม่องเพิ่นเป่งน้ำ ที่ทำงานบ่เยอะหัวเขา นี่ครับผมใส่ให้ดินนี่แหละครับดิ้ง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  ปลามาเห็นกับสวบบาบเลยด้วย นะครับเป็นดิน นะครับผมเขาเขากำลังงามแล้วครับ ฝนตกมาให้มีน้ำนะครับ พอเดี๋ยววานปุ๋ยได้สามเขา นี่นะครับผมเป็นห้างนกห้างนกกระจาบ ห้างนกกระจาบ หายากครับซุมื้อนี้ ยัง อยู่หน้ากันยังพ่อมีเห็นอยู่นะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวผมก็จะใส่อะไรน้ำมันนี้ไปนะครับ อ๋อน้ำ ก็สิกระจายกันไปนะครับเป็นจุดเป็นจุดลองเบิ่งว่ามันมีปลาบ่มีนะครับผม โอเคครับ เริ่มสิค่ำแล้วนะครับผมหกโมงกว่าแล้วนะครับ เบ็ดกับใส่ท่านในมือด้วยครับ แต่บรรยากาศมื้อนี้ดีแห้งครับพี่น้องฝนบ่ตกนะครับผม เมื่อวานฝนตกแต่ว่ามื้อนี้อากาศดีครับ เบ็ดเฮาก็ยังเหลือเพีย <laughs> เบ็ดยังเหลือหลายหลังนะครับ ใส่ท่านในหมดเลยครับ อันนี้เพิ่งใส่เราไปเมื่อหันครับ เป็น เบ็ดปลานะครับผมเหยื่อหวก บรรยากาศทุ่งนายามเย็นครับ สวยงามพี่น้องอากาศดี ปีนี้น้ำมาเร็วครับเขาก็เลยงามได้ แล้วอีกจักเดือนหนึ่งนี่ปลาคือสิโตนี่โตงามแล้วครับ นะครับผม ส่วนอ้ายก็อยู่ฝั่งพู้นล่ะกับเสือแดง อยู่ไกลกันอยู่ครับ มาคนละฝั่งกัน โอเคนะครับผมเดี๋ยวขอไปเซเว่นให้มันแล้วนะครับมื้อแลงเขามายามนำกันว่าสิเป็นจั่งใดสิมาหรือบ่มา เอาเหยื่อหัวเขาเต็มมาคูเลย ไปครับ สวัสดีครับ สวัสดียามแลงนะครับผม ออกมายามเบ็ดแล้วครับสองทุ่มครึ่ง เป็นห่วงแล้วครับ จักสิเป็นจักไหนครับผมแต่ว่าตอนนี้ลมมาแห้งครับก็ยังฝนสิตกล่ะ ไอ้คนหนึ่งก็ มาใส่เบ็ดนะครับผมมาเติมอีกคนหนึ่ง อันนั้นก็กำลังยามครับไปข้างหน้า อู้นะครับ ถือบ่ คือบ่ <laughs> อาการน่าเป็นห่วงแท้ โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปลุ้นนำกันนะครับคนละข้างหน้ากับอีกคนหนึ่ง ลมเย็นดีขนาดเลย เสียงกบเสียงเขียดฮ้อง ยังเงียบนะครับผมไปโซนหนึ่งมาอัน ใส่ไปไปสี่หาหลังอันนี้ขามฟังมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เบิ่ง เหยื่อดินได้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 อยู่ แม่มคือบ่เนาะพี่น้องลมกับพัดแห้งกันเหลือเกิน เอ้าอุ้ยนักขนาดนักขนาดนักขนาดนี้ดึงดึงดึง ไปยังไปยัง นะครับผมดึงเอามีดึงมีดึง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แม่หมดแดงกับไร วางของก่อนนะครับ ปลาดุกอุ้ยปลาดุกปลาดุก นี่ครับปลาดุก สวยๆครับ เหลืองหุยเลย มาแล้วครับผมแต้มแรกปลาดุกปลาดุก อุ้ยงามพี่น้องตัวอ้วนเลยครับผม มาแล้วหนึ่งแต้มของเรา โอเคครับผม เก็บก้อนครับ มันอยู่ไกลน้ำอย่ามาลงน้ำก่อนครับผม แก้ว เสียบเยอะนะครับผมอันนี้เยี่ยมจม <laughs> ดุนต่อไปครับ เริ่มหมานเริ่มหมาน น้ำมันยังมาพอเต็มที่เอ้าพี่พี่น้องข้างหน้าข้างหน้าพี่ดึง เอาครับผมพี่ดึงพี่ดึง ไปยังไปยังอู้ปลาช่อนปลาช่อน เอา มาครับ เดี๋ยวได้เป็นตั้ง <laughs> อุ้ยปลาช่อนครับผมตัวที่สวย มาแล้ว อื้อถอนเบ็ดบอก ว้าว มาแล้วครับผม แต้มที่สองของเรา แก้วแก้ว หมดแดงหลายครับยืนโดนไม่ได้ นี่นะครับผมก็ขอตัวความงามเลยครับ สามตัวปนอีก โอเคครับผมเก็บก่อน มาแล้วครับความหวาน มาตรฐาน หลังนี้มีโตครับผมแต่ว่าปลาบดินแล้ว แง่ตายแล้ว นี่นะครับผม <laughs> มันมีหม่อง ผู้หายใจมันตาย โอ้ยโอ้ย คุณล่ะ อุ้ยตัวบางนี้มาเฝ้ากันพี่น้อง ไม่ ไอ้ช่อนใหญ่ แล้วมันมาฝ่อกันครับผม ตัวนี้ตายเอ้า เอาตัวสำแขนมาหันมันมาฝ่อกันครับ ทอนไปขึ้นไปได้ไหมไหมเอ้า เดี๋ยวตัวนี้ครับผม เดี๋ยวตัวนี้ครับพี่น้องเดี๋ยว เราเห็นมากินเบ็ดเท่าอีก <laughs> จะมามาบุ แก้ว หลังนี้ครับผมมีตัวอีกแล้วครับ เอ๊ะแต่ว่าปลามันคือตายเนาะ <laughs> พี่น้อง ตายแล้วครับผม อืมเป็นยังวะ ขึ้นหายใจบ่ได้ไหม ตายสองตัวแล้วครับ อู้ตายแล้วอ่อนแล้วครับกำลังอ่อนเนาะ อืมตาย <laughs> เนี่ยเดี๋ยวมันเน่าใส่กัน เอาแต้มที่สี่แล้วครับมันกวนครับตัวนี้ หมานอยู่ครับผมแต่ว่าปลาตายแล้ว โอเคครับผมลุ้นกันต่อไป อยู่ทางนี้ห้อยกินเหยื่อหลายแล้วครับผมห้อยสวบห้อยอันเหยื่อหมด แต่ว่าปลามันคือตายบ่ครับมันถือแล้วมันตาย เอ้า <laughs> โอ้ นี่บ่ตัวที่ถือพวกนี้ครับ หัวตะเบ็ดบ่ติง ไอช่อนปอกน้อย โอ้ยแต้มที่หาครับผม <laughs> ตัวน้อยๆครับ พอได้ตื้มกันเนาะ อ๋อ โอเคครับผมขอปลดก่อนครับ ทั้งหนาครับมีเสียงปลาดิ้น ไม่รู้ว่า ปลาถือหรือบ่นะครับ อ่า หลังนี้ยังบ่ถือครับผม เสียงดิ้นอยู่ทางหนานี่พี่น้อง อุ้ย เบ็ดเบ็ดเบ็ดอุ้ยอุ้ยเบ็ดเบ็ดเบ็ดติ้ง อุ้ยอยู่นี่นี่ต้นต้นตอเสียงอยู่ตรงนี้ อุ้ยปลาดุกปลาดุก อุ้ยปลาดุกแล้วครับผม โอ้โหดุก ดุกใหญ่มาก โอ้เห็นไหมพี่น้อง เออ นี่ผมปลาดุกสวยๆเลย เอาขึ้นก่อนเอาขึ้นก่อน อย่าดูดุกเบาๆเด้อ มาแล้ว เสียงดิ่นมาแต่ไกลครับตัวนี้ โอ้นี่รุ่นนี้เกือบ เกือบซ้ำแขนพี่น้องโอ้ย ตัวเหลืองๆครับงามขนาด มาเริ่มได้ผลครับผม สวยงามมากครับผมปลาดุกใหญ่มาแล้ว ว้าวมาแล้วครับผม โอเคครับเดี๋ยวขอปลดก่อนนะครับผมก่อนมันสิหลุด โอ้ตัวงามครับ โอ้หลังข่างกันครับผม ถือปลาอีกแล้วแต่ว่าตาย แม่มห้อยปูกิน โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว ปลาตายครับพี่น้อง เสียดายเท้ เพิ่งห้อยปูมากัด เอาเอาไปปิ้งครับยังใหม่ๆอยู่นี่ เบิ่ง ห้อยปูหนีบ เอ้ยแต่ว่าปลาคอคือตายเนาะ ขนาดบ่ได้ของยาของหยังอยู่นี่ อ๋อเอาถือว่าหมานอยู่ครับผมพูดล่ะ มาฐานตัวเนี่ย หลังนี้ก็ถือกันแล้วครับผม แต่ว่า ตายอีกแล้ว ติดตายแล้วครับถือปูกัด โอ้ยปลาคอหน่อย เนาะ ห้อยถือเรา โอ้แต่ของยังบุนี่ เกือบตายครับผม โอ้ได้อยู่ครับแต่วันตัวบ่ใหญ่ปานใด เอารอบหน้าต้องได้ตัวใหญ่กว่านี้ละ โอเคครับผม หลังข้างหน้าแล้วครับผม เบ็ดงอเบ็ดงอ มีตัวหรือเปล่าอ๋อปลาช่อนปลาช่อนพี่น้อง โอ้นี่ครับผม สวยๆนะครับปลาช่อน เด้อ นะครับผม ลากขึ้นอย่าหลุดนะดูพอ อืมได้กระเสียบเนี่ย มาแล้วครับ นี่อ่ะพี่น้อง เฮ้ยเอาขึ้นโคกครับ ว้าวว้าว สวยงามครับผมตัวนี้ อืมทำเด็กสีนะครับผมใส่สวยตัวนี้ อยู่ในกล่องคือเป็นสีดำๆก็แต่ว่าตัวสีขาวนะครับนี่ อืมใส่งานกับผมใส่นี่ โอ้ยหมันครับผม สวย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  ไม่ได้นับแต่มาจากตัวกับผมมันน่าจะเกือบสิบตัวแล้วมั้งครับนี่ แต่ว่าใส่นี่ทุกตัวเนี่ยโอ้หนักนะครับ <laughs> แต่ว่าส่วนมากเป็นบคอหน่อยนะครับผม เราก็ตายน้ำไม่รู้เป็นยังคือตายใส่ไปโล่งๆเด้ ขึ้นมาให้ใจได้แต่ว่าตายบางตัวก็ถือปูกัด เอาตัวนี้สวยครับ เก็บไปก่อน เรียบร้อยแล้วครับรอบแรกของเฮา นี่ครับผมปลา พอได้อยู่ครับปลาดุกปลาช่อน
ปลาไหลมันเสียงสวบไหลแล้วคือบ่กินเบ็ดบ่เนี่ย
ปลาเข็ง แต่ว่าส่วนหนึ่งก็ตายไม่รู้เป็นยังคือตายบุถืออยู่โล่งๆครับเนี่ย ตายก็หลายตัวครับ ในปลาดุกสองตัวตัวหนึ่งตัวพ่อมงามอยู่ครับผม
โอ้ยตัวยางกลับมาหนึ่งใจเย็น
เป็นโลอยู่นี่ แจ๋วอยู่ครับรอบแรก โอเคครับผมรอเบิ่งรอบต่อไป
โอกาสรอบต่อไปมาบ่ถึงนอนเลยเหรอ
สมุนทั้งหลายนี่ เดี๋ยวอันนี้เบิ่งผลงานของไอ้แล้วครับผม พูดละปลาดุกก็มีตัวงามอ้วนเลย ไอ้หลักปล่อยปลานะครับเปิดกระสังไว้ยังหน่อย ประมาณสิบกว่าตัวเลยครับนี่ นี่หลายครับนี่ตัวงาม แต่อีกคนหนึ่งมาท่านในยามครับมาใส่แม่รอบคำ ปลาดุกสี่ตัว
ๆอืมแบบอะ
แก้ว
เลยนักมวย
ตอนนี้หาทุ่มแล้วครับได้เวลายามรอบสองนะครับผม เพราะว่าซุ่มอ้ายก็ไปยามก่อนแล้วครับไฟอยู่ทางพู้นน่ะ อันนี้เพิ่นยามเสร็จเรียบร้อยแล้ว ยามมาช้ากว่าหมู่ครับเลยได้ออกไปช้ากว่าหมู่ ถิ่มช่วงประมาณหนึ่งชั่วโมงนี่แหละครับ เราก็สิยามรอบสอง เดี๋ยวไปลุ้นนำกันเลยครับ สิหมานคือรอบแรกบ่ ลมก็เย็นดีดีครับแต่ว่ายุงหลาย ลมแรงคักแต่ว่ายุงนี่บ่ย้านเลย นี่หลังของเพิ่นใส่ไว้ครับนี่ โกโดอยู่บ่ถึก อันนี้ก็บ่ทันถึก ได้ปลาเข็งน้อยมาอีก <laughs> ตัวหนึ่งครับผมเจ้าหลังข้างหน้านะครับเบ็ดหมูบ เบ็ดไปกับน้ำอุ้ยอยู่บ่ อยู่อยู่ครับผมอุ้ยอยู่อยู่ อุ้ยช่อนคักๆนะครับผมเห็นแล้วครับปลาช่อน อืมดึง ไอช่อนใหญ่ครับ ครับผมปลาช่อนไว้นี่ โอเคครับผม เดี๋ยวต้อง ปลดออกก่อนครับยานมันหลุด อุ้ยช่อนใหญ่พี่น้อง เรียบร้อยครับผมตัวนี้ อือหือใหญ่มากนะครับแต่ว่าตัวบ่อ้วนปานใดเนาะ แต่ว่าก็ขนาดพอดีครับผมตัวใหญ่นะครับ อู้มันมันครับผมแต้มที่สามแล้ว ไอช่อนครับใส่ปานกลางครับ ปานกลางไปหาใหญ่บ่ถือว่าน้อยนะครับเนี่ย กำกำหุ่มครับ สวยครับผม โอ้ถือจนเมื่อยแล้วปลาหมดแห้งแล้วครับ โอเคครับผม ปลดเราไปต่อ ข้างหน้าครับเห็นปลาดิ้น เอาคอหน่อยโอ้ย เดี๋ยวมากินครับผม อันนี้ที่ท้ายรอบสองกับรอบสามนะครับผมร่วมกัน ได้ปลาช่อนมาแล้ว โอ้กินเลิกแท้ ช่อนน้อยครับผม พอได้ตื้มกันครับ หลังนี้ถือครับผม เสียงดิ้นเสียงดิ้น ปลาคอนะครับ ปลาช่อน มา <laughs> โอ้ ปลาคอไหมครับ พอได้ตื้มกัน ตัวพ่อมงามครับผม โอเคครับผม เก็บก่อน สะสมกันไปเรื่อยๆ สวัสดีตอนเช้านะครับผม <coughs> ตีห้านะครับ ได้เวลามากู้เบ็ดนะครับ นอนบ่หลับครับผม <laughs> เจอขี้เข็บตอดขี้ตะแลเข้าไป โอ้ ปวดหมดคืน นอนก็บ่ได้ ก็เลยลุกขึ้นมาหากู้เบ็ดดีกว่า เทิงขี้เข็บตอด เทิงปวดหัว เทิงหิวข้าว สารพัดอย่าง เนาะ ไปลุ้นนำกันครับ สิหมานบ่ หลังจากบาดเจ็บสาหัสมาแล้ว เออ โกโดอยู่ ฮวกปลอดภัย โอ้ ข้างหน้าเป็นจั่งใดน้อ โอ้ คือกัน มิดซีรี เนาะ ว่าหันดิ้นครับผม มีโต โอ้ ปลาข่อตัวหนึ่ง พู้นล่ะ เหลียวเบิ่งหลังนี้บ่ถูกเนาะ ว่าแต่บ่ถูกตัวเนาะ หลังนี้มีโตครับ หลังต่อไปเงียบ เอ้า คือเงียบแล้ว ไส <coughs> ช่อน ช่อนน้อยตัวหนึ่งครับผม สีขาวงามแท้ โอเคครับ พอได้ตื่มกัน อื้อ มดแดง อื้อ ควรจะมึงแง่นึง พู้นล่ะ ควรมดแดงครับ เอื้อย เจ็บครับ โอเคครับผม ปลดปลาก่อน หลังนี้ครับ เห็นเงียบๆเนาะครับผม นึกว่าแต่ว่ามีโต เบิ่งพี่น้อง ดึงแล้ว ดึงแล้วครับผม มาลุ้นปลาอิหยัง ปลาดุก <coughs> ว่าแต่ว่ามีโต เห็นบ่ดิ้น ปลาดุกครับผม โอ้ ตัวน้อยแท้ แต่ว่าสีเหลืองงามขนาด เหลืองอุ้ยๆครับผม บ่น้อยดอกพองามอยู่นะครับ ปลาดุก สีงามงาม สองแต้มแล้วครับผม เช้านี้ เก็บก่อน ข้ามฝั่งมาอีกหมายหนึ่งเนาะครับ ฝั่งนี้เป็นฝั่งตรงข้ามกัน เอ้า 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 คือดิ้นแล้ว ดิ้นแล้ว ว้าว สวยหรูเลย ปลาช่อนครับ ปลาช่อน โอ้ ข้ามมาถึกเลย นะครับผม ตัวสวยเลย จะพอรุด จะพอรุด นี่อ่ะ ข้ามปุ๊บมีแต้มปั๊บเลยครับ สามแต้มของเราแล้ว ใส่กำลังงามครับนี่ อ่า ช่อนนะครับ โอ้ งามขนาดเลย แจ๋ว มีแต้มครับผมหลังนี้ โอ้เหมือนขึ้นเงียบบ่เหมือนครับหลอกสองมามีโต นี่ล่ะปลาคอครับ ตัวงาม ฟับ เสร็จครับผมแบบเนี้ยใส่สวยๆเลย อ๋อไม่เลยครับมาหันกระถือปลาคอตัวหนึ่งครับแต่ว่าปูกัดเหลือแต่หัวแล้ว ปูกันไรมาว่าท่านนี่ปูกินหมดก่อนครับ ใส่นี่ก็ถือว่าใส่สวยครับ โอเคนะครับ หลังนี้ก็มีแต้มครับ <laughs> ปลาคอหน่อย รอบแรกก็ถือได้ครับนี่ ตาย นี่ครับบุ้ยบ่หน่อยเด้นี่ครับอ้วนอยู่ สวยอยู่สวยอยู่ กูไปมาได้ประมาณครึ่งทางแล้วครับตอนนี้ ดวงอาทิตย์ก็กำลังจะขึ้นแล้วครับ ตะวันกำลังจะโผล่ขึ้นแล้ว บรรยากาศนะครับผม ช่วงเช้าครับ อากาศเย็นสบายแต่คนง่วงนอนแล้วตอนนี้ ไปต่อครับ หลังนี้นะครับ ปลาเป็นมุนๆ หัวขึ้นอยู่เทิงเสือกนะครับผม มีตัวปลาบ่เนาะ เอ้า ขาวๆพี่น้องเห็นไหมครับขาวๆมีตัวครับมีตัวนะ มันขึ้นมันกินยังมันขึ้นถึก ว้าวสวยสวยสวย อื้อหือดึงพี่น้องดูละ ตัวสวยแล้วครับ ค่อยๆลูกค่อยๆเด้อลูกค่อยๆเด้อ อื้อหือ พี่น้อง สวยงามตามท้องเรื่อง โอ้รุ่นนี้เกือบแขนครับผม รุ่นนี้เกือบซ้ำแขน ว้า เมื่อคืนนะครับมันกินประมาณถูกรอบแล้วครับบ่ถือจักเทือ ตกสองมามาถือครับผม เอ้ามาแล้วครับพี่น้อง เก็บก่อนครับ ก่อนมันสิหลุด โอ้เกี่ยวเกี่ยว เรียบร้อยแล้วครับกูเบ็ดเสาร์นี้นะครับเดี๋ยวจะให้เบิ่งผลงานร่วมกันนะครับ ถือว่าเป็นที่น่าพอใจ
เอาไป หลายคนเข้าบ้าน
ไอ้จำประคองเต้นออก <laughs> นี่นะครับผม อย่าเฝ้าไป <laughs> อันนี้นะครับ เป็นของผมเอง ถือว่าใส่สวยอยู่ประมาณสามสี่ตัว ถือว่าพอได้อยู่ อันนี้ก็เป็นของอายนะครับ
เจ็บเปียกไปสามรอบแล้ว
หมานอยู่ อีก
สามรอบแรก
อีกคนหนึ่ง อีกคนหนึ่งเสียงไว้ในโอ่ง ไม่ใช่หรอกเสียงไว้ในโอ่งอ่ะ <laughs> โอเคนะครับผมถือว่า ได้กลับมาใช้เบ็ดมวนๆน้ำกันอยู่บ้าน ในบรรยากาศ ก็พอได้อยู่ได้กินนะครับใส่เบ็ดเทื่อแรกของปีหกห้าคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ